ยายทองคำ68 ขวบเพิ่งมามีความสุขสุดๆคำว่าวัยชื่นบานของพวกเราค่ะมีความสุขตรงไหนพี่น้องรู้หรือเปล่าคะ จากที่พระเจ้าได้มาตัดผ่านเด็ก2 คนอีกคน9 ขวบอีกคน13 ขวบ แล้วก็ตัดผ่านสูงวัย75กับประมาณเกือบ80บอกว่าโบสถ์ไฟเราอะ ซึ่งได้รับการชำระด้วยไฟอยู่มาตลอดอะ สู่ความบริสุทธิ์พระเจ้ามาบอกกับกลุ่มชื่นบานของเราอะค่ะทุกคนเลยว่าให้ระวังให้มากรักษาชีวิตให้มากๆอย่าทำบาปด้วยการใช้คำพูดค่ะส่วนคนหนุ่มก็เราทำบาปด้วยการเรื่องของหญิงชายอะค่ะให้ระวังว่าโบสถ์ น้ำองุ่นใหม่ พระเจ้ารักตั้งแต่อาจารย์หมอวรุณอาจารย์ดาอาจารย์คมเอกอาจารย์หน่อยแล้วก็อาจารย์ทุกคน พระเจ้าจะรับเจอเราไปเกือบ 100% นะคะพี่น้อง
ผมใหญ่ วงเล็บโมเสส นะครับ วันนี้มีความสุข ที่ได้อายุ 78 แล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสไปทำภารกิจ วันนี้ได้ไปปลดปล่อยคน ป่วย ให้เขาได้สัมผัสกับตัวเอง ว่าพระเจ้ามีไฟจริงๆ ขอบคุณพระเจ้าที่ผมมาอยู่คริสตจักรไฟ พระเจ้าเปลี่ยนแปลงผม ผมอยากบอกพี่น้องว่าคนอายุ 78 เนี่ยเขากลัวอะไรนะมะโรคนอนไม่หลับ แต่เมื่อผมมาอยู่ในไฟของพระเจ้า ผมทุ่มหนึ่งถึงตีสี่ตีห้าทุกวันนะครับ นอนหลับสบาย เพราะฉะนั้นผมอยากท้าทายคนที่อายุมาก มาคริสตจักรไฟนี่สิครับคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่นี่ครับ ขอบคุณมากครับ
ผมชื่อบำรุง ตอนนี้ก็68 ก็เพิ่งมาเจอไฟ พระเจ้าเมื่อ ปีใหม่เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยผมเดินในวงเวียนที่ว่าทับจะเอาชีวิตไม่รอด มันต่ำลง และตอนนี้มาเจอไฟพระเจ้ารู้สึกว่ามันดีขึ้น แล้วก็สดชื่นขึ้นครับ ขอบคุณครับเอเมน
สวัสดีค่ะพี่น้องแม่แพนเค้กค่ะ อายุ 72 ค่ะ แต่ยังชื่นชมยินดีมีสันติสุข เพราะว่าไฟพระเจ้าค่ะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระเจ้าของเรา รักษาโรคให้แม่แพนค่ะ จาก10โรคเดี๋ยวนี้ชื่นชมยินดีมีสันติสุข วันนี้ไปพันธกิจมา3บ้านค่ะ <laughs> นำไฟไปรักษาโรคอธิษฐานเผื่อคนป่วยค่ะ ไฟลงโอ้โห ทุกบ้านเลยค่ะ ผีออกโอ้โห ขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ชื่นชมยินดีมีสันติสุข
สวัสดีค่ะ ชื่นบานแสงจรัสดีจัสลินนะคะแม่ติ๋วค่ะ <laughs> ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่วันนี้พระเจ้า ได้ประทานความ ชื่นชมยินดีและสันติสุขให้แม่ติ๋วได้ไปออกพันธกิจ อธิษฐานเผื่อคนป่วยนะคะ ให้ ได้มีความชื่นชมยินดีแล้วก็ มีสันติสุขเหมือนกับที่แม่ติ๋วได้รับ แล้วเมื่อแม่ติ๋วเข้ามาอยู่ในไฟของพระเจ้าเนี่ยทำให้แม่ติ๋วเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองพระเจ้ามาเปลี่ยนแปลงให้ มีความรักที่สุดความรักคนอื่นๆแต่ก่อนแม่ติ๋วไม่เคยไว้ใจใคร ในคนรอบด้านเพราะว่ากลัวทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแต่เดี๋ยวนี้ พระเจ้าก็มาเปลี่ยนแปลงให้มีความรัก รักทุกๆคนความรักที่สำคัญที่สุดคือแม่ติ๋วรักทุกๆคนค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ชื่นบานค่ะ ก็เข้ามาหาพระเจ้านี่รู้สึกได้รับความสุขมากเลยค่ะ ได้รับความสุขทุกทางเลยค่ะ ความรักเต็มล้นเลยค่ะ เป็นพระพรให้กับผู้คนมากมายทั่วโลกเลยค่ะ มีคนรู้จักป้าแมวมากมายเลยค่ะ เพราะว่าเราเชื่อวางใจพระเจ้า พระเจ้าก็มีความรักเรา เราเชื่อว่าสิ่งไหนที่เราเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าก็จะประทานให้เราตามที่เราขอด้วยจิตใจของเราที่มุ่งมั่นต่อพระเจ้า พระเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ เชื่อว่าพระเจ้าแสนดี ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่อุ้มนะคะ ก็อยากขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่ได้คืนความรักความอบอุ่นจากทุกๆคน แม่อุ้มดีใจมากที่ได้กลับมาเห็นรอยยิ้มจากพี่น้องทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าได้ให้ไปร่วมทีมพันธกิจทีมชื่นบานค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่นวลนะคะ ชื่นบานอายุ 68 ปีค่ะ ตั้งแต่มาอยู่โบสถ์ไฟ ครอบครัวแม่นวลมีความสุขมาก เมื่อก่อนเข้าคุยกันไม่ได้ ตั้งแต่มาเข้าโบสถ์ไฟนี่ รู้สึกว่า <laughs> สันติสุขมากค่ะ ถ้าจะให้แม่นวลพูดวันนี้ก็พูดไม่จบ พระเจ้าอวยพรให้ทุกอย่างค่ะ เอเมนค่ะ คุยไม่ได้กันที่รักค่ะ คุยกันไม่ได้เลยค่ะ เมื่อก่อน กินข้าวก็กินคนละครั้ง คุยกันนั่งคุยกันไม่ได้ เดี๋ยวนี้ไปไหนก็ไปด้วยกันค่ะ
จากวันที่อาจารย์โจชูวามา บอกว่า โบสถ์เราอะรับแต่ไฟเหมือนน้ำอะมันไหลเข้ามาในบ่อแล้วเราไม่ระบายออกน้ำมันก็จะเน่า จุดแรกแล้วมาอาจารย์มาร์กก็มาเติมอีกก็บอกอีกว่าประมาณว่าให้เราออกทำงาน เอาไฟไปขยายเอาไฟไปแล้วอาจารย์คมเอกก็ยืนอยู่ตรงนี้ก็เอามือทำอย่างเงี้ย เจิมให้ทุกคนไปวางมือให้ทุกคนหายป่วยได้ไม่ใช่ไปขับผีนะหมายความว่าไปวางมือ วันนี้เราพวกเราก็เลยไปทำก็โอ้โหพี่น้องเพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยยายทองคำร้องไห้มากๆไม่เคยเจอค่ะ อาการของคนที่รับจากพวกเราอะฮะ ครั้งแรกในชีวิต เพราะฉะนั้นพี่น้องจริงอย่างอาจารย์โจชูวาพูดและจริงอย่างอาจารย์มาร์คพูดว่าเราอัดเต็มที่เราอัดไฟมาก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 ตอนนี้เราต้องเอาไปขยายแล้วเกิดผลมากมายไปบ้านหลังไหนบ้านหลังนั้นรับเชื่อทุกบ้านค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ข้าพเจ้าชื่อหนิงนะคะข้าพเจ้ารับเชื่อพระเจ้ามา1 ปี 8 เดือนแล้วค่ะวันนี้จะขอมาเป็น คำพยานแล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะคะย้อนกลับไปนะคะเมื่อก่อนที่ข้าพเจ้าจะรู้จักกับพระเจ้านะคะ ข้าพเจ้ามีปัญหาครอบครัวนะคะก็คือ พูดคุยกันไม่ได้เลยกับสามีนะคะในชีวิต ในการแต่งงานของชีวิตคู่ของเราข้าพเจ้าก็แยกทางกันอยู่อะค่ะประมาณช่วงระยะหนึ่งแล้วข้าพเจ้าก็ กลับมาด้วยความที่แบบ นึกถึงลูกค่ะก็กลับมาหาครอบครัว แล้วข้าพเจ้าก็ได้รู้จักกับพระเจ้านะคะก็คือ ผ่าน YouTube นะคะได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้าพระเยซูค่ะข้าพเจ้าก็ เลยลองอธิษฐานดูค่ะว่าถ้าพระเจ้าอยากให้ข้าพเจ้าเป็นลูกขอให้พระเจ้านำข้าพเจ้าได้รู้จักกับโบสถ์ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมเป็นโบสถ์ที่คริสตจักรน้ำองุ่นใหม่นะคะข้าพเจ้าก็เลยโทร หาเบอร์แล้วโทรมาได้พูดคุยกับอาจารย์โอค่ะ ข้าพเจ้าก็เลยเข้ามาที่โบสถ์นะคะ ด้วยหัวใจที่แบบแตกสลายเนาะพี่น้องแล้วข้าพเจ้าก็มาโบสถ์แล้วก็พาลูกๆพาสามีมาโบสถ์ค่ะ แล้ว การเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่ะหลังจากที่ได้รู้จักโบสถ์ไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะครอบครัวของข้าพเจ้าค่ะมีการกู้คืนการคืนดีการเงินการงานพระพรนะคะหลั่งไหลเข้ามา ค่ะแล้วก็มีช่วงหนึ่งค่ะพี่น้องคือข้าพเจ้าก็คือชีวิตของข้าพเจ้าอยากมีแบบอยากรู้ว่าการดำเนินกับพระเจ้าค่ะต้องดำเนินแบบไหนคือละในความบาปที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำแต่วันหนึ่งข้าพเจ้าได้เผลอทำความบาปค่ะพี่น้อง ข้าพเจ้าได้โกงเงินประกันโควิดซึ่งเป็นประกัน ซึ่งเป็นบริษัทที่ข้าพเจ้าทำงานอยู่ข้าพเจ้าก็คุกเข่าขอโทษพระเจ้าอะค่ะพี่น้องคือ ข้าพเจ้ามีเงินประกันที่เป็นประกันในส่วนของเงินทำงานนะคะทุกๆเดือนที่ บริษัทหักไว้ ข้าพเจ้าก็เลยบอกพระเจ้าว่าข้าพเจ้าจะไม่ขอรับเงินส่วนนี้เพราะข้าพเจ้าได้โกงบริษัทที่จ่ายเงินเดือนของข้าพเจ้าแล้วก็บอกพระเจ้าว่าเงินที่เป็นประกันงานของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ขอรับเพราะข้าพเจ้าขอให้คืนกับบริษัทแล้วข้าพเจ้าก็ คือไม่อยากทำงานต่อค่ะด้วยความที่เราแบบทำไม่ดีค่ะพี่น้องข้าพเจ้าก็เลยลาออกจากงานแล้วก็มีภาระใจเรื่องที่ลูกคนเล็ก ไปอยู่กับคุณปู่คุณย่า ข้าพเจ้าก็ฟังคำเทศของอาจารย์มาตลอดก็เลยขอพระเจ้านำค่ะว่าขอให้ได้รับลูกกลับมาเลี้ยงนะคะคือให้มาอยู่กับแบบเป็นครอบครัวเดียวกันพระเจ้าก็อวยพรข้าพเจ้าให้ได้รับลูกกลับมาเลี้ยง ค่ะแล้วหลังจากนั้นหลังจาก1ปีค่ะที่ผ่านมาคือข้าพเจ้าก็แบบพยายามที่จะหารายได้ขายของนะคะคือทำหลายๆอย่างมากคือเหมือนแบบเนื้อหนังของเราก็คือจะเปิดประตูของเราเองอะค่ะพี่น้องแล้วต่อเหมือนเราแบบต่อต้านพระวิญญาณแล้วพอมาวันหนึ่งเรารู้เลยว่า นิ่ง เลยนิ่งสงบแล้วก็ยอมจำนนกับพระเจ้าค่ะ สอบให้ผ่านแล้วก็กลับมาทำงานรับใช้พระเจ้าค่ะ แล้วก็ขอพระเจ้าว่าขอแค่แบบมีเงินมาโบสถ์กับลูกๆค่ะแล้วก็คือเหมือนพระเจ้าอะค่ะสอนว่าข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้ารักเงินเพราะข้าพเจ้าเป็นเซลล์ใช่ไหมคะก็คือจะมีรายได้แบบเยอะมาตลอดนะคะ แล้ววันหนึ่งที่เราไม่มีรายได้ค่ะพระเจ้าก็ให้ข้าพเจ้ายอมกับสามี การกราบเท้าการยอมขอโทษการแบบยอมจำนนหลายๆอย่างกับสามีแล้วก็ขอโทษพระเจ้า หลายๆเรื่องค่ะพี่น้องข้าพเจ้าก็ยอมกับพระเจ้าแล้วก็ กลับมารับใช้แล้วก็ อดอาหารอธิษฐานอยากเข้มแข็งในการเดินติดตามพระเจ้าอีกครั้งอะค่ะ พระเจ้าก็เปิดประตูให้โดยที่แบบงานของข้าพเจ้าอะค่ะก็คือ เข้ามาข้าพเจ้าก็ทำงานเซลล์ telesales เหมือนเดิมค่ะคือพระเจ้าก็ขอว่าเป็นงานที่พระเจ้า ให้พระเจ้าทำจริงๆให้ทำอะไรก็ได้ข้าพเจ้าก็ยอมอย่างนี้ค่ะคือจะมีรายได้มากหรือน้อยข้าพเจ้าก็จะไม่เกี่ยงข้าพเจ้าก็พูดกับพระเจ้าแบบนี้ แล้วข้าพเจ้าทำงานเดือนเมษาค่ะเดือนแรกคือข้าพเจ้าทำแบบไม่มีเงินเดือนประจำค่ะทำแบบว่า รับค่าคอมอย่างเดียวอะค่ะพี่น้องแล้วทีนี้เดือนแรกข้าพเจ้าก็ใช้ความเชื่อในการเดินแบบติดตามเนาะ แล้วก็ทำรับใช้หลายๆอย่างข้าพเจ้าก็เห็นการอวยพร ของพระเจ้าค่ะ พระเจ้าให้รายได้เดือนแรกของข้าพเจ้าค่ะเกือบ6หลักอะค่ะพี่น้อง ในเดือนแรก ข้าพเจ้าก็เลยขอบคุณพระเจ้าที่ นำข้าพเจ้ากลับมาแล้วก็มาเป็นพรให้กับลูกๆพ่อแม่ของข้าพเจ้าก็ขอบคุณคำสอนของอาจารย์หมอวรุณอาจารย์ดาอาจารย์ดร.คมเอกอาจารย์หน่อยและพี่น้องในคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ทุกท่านนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับผม ก๊อฟครับ นะฮะ ก็วันนี้มาเป็นคำพยานถวายเกียรติกับพระเจ้านะครับก็เรื่องมีอยู่ว่า ผมได้ลาออกจากบริษัทเดิมแล้วนะครับก็ <coughs> ได้มาทำงานกับพ่อยอนนะครับแล้วก็มาอยู่ใกล้โบสถ์นะครับเพื่อที่จะ รับใช้มากขึ้นนะครับแล้วก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่องฝ่ายวิญญาณของตัวเองด้วยนะครับ ก็มีอยู่วันว่าพ่อยอนนะครับไปรับงานก็คือต่อ สายไฟนะครับแล้วก็ต่อปลั๊กไฟของบ้านอาจารย์รัชนกแล้วก็อาจารย์บิ๊กนะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่พ่อยอมรับงานนะครับแล้วก็ไม่มีช่างคนอื่นนะครับนอกจากผมนะครับผมเป็นลูกมือนะฮะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับไปถึงบ้าน อาจารย์รัตน์นะครับก็วันนั้นก็เข้าไปทำงานนะครับก็ไปเช็คเรื่องสายไฟแล้วก็ไปเช็คเรื่องปลั๊กไฟตามจุดต่างๆนะมันก็มีประมาณที่ติดตั้งนะครับเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้ามีประมาณ10กว่าจุดนะครับ10กว่าจุดแล้วก็ชั้น3ด้วยนะครับผมก็ต่อไฟไปจังหวะที่ต่อไฟนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เอาเบเกอร์ลงนะครับ ก็มัน spark ไฟดับทั้งตึกเลยนะครับพอ spark ทีนี้นะครับผมก็ไหนๆก็ spark ก็ไปสับเบเกอร์ชั้น2ชั้น2กับชั้น3ให้หมด แล้วก็เช็คดูว่ามันมีอะไรบ้างที่ว่ามัน spark อะไรแบบนี้ผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ต่อไฟหมดเลยนะครับจนถึงบ่ายสองบ่ายสองปุ๊บสับเบเกอร์ขึ้นปุ๊บชั้น2ปุ๊บ spark ปุ๊บ ไฟดับนะครับ ผมว่าโอ้ยเอาแล้วงานเข้าแล้วงานแรกของเราด้วย <laughs> พ่อก็งานแรกของพ่อด้วยขอบคุณพระเจ้านะครับ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวลองไหมฮะไปตรวจปลั๊กต่างๆนะไปตรวจนะครับ พอไปตรวจ บางจุดยังไม่ได้ทำก็ทำต่อยาวเลยนะครับหลายๆจุดก็ไปสับเบเกอร์ขึ้นลงเนี้ย10 รอบได้ จนบ่ายสองจนถึงอาจารย์รัฐกับอาจารย์บิ๊กมานะครับก็ประมาณ5 โมงเย็นก็บอกว่าอาจารย์พอดีมันมีเหตุการณ์แบบนี้นะอะไรแบบนี้ เอาไม่เป็นไรทำไปเลยอาจารย์บิ๊กก็บอกว่าโอเคเต็มที่เลยแต่ผมบอกสาเหตุไปแล้วนะครับช่วงนั้นนะฮะทีนี้ มันแก้ปัญหาไม่ได้เพราะว่าความผิดพลาดของเราก็คือไปต่อสายไฟเพิ่มเติมกับสายกาวทุกตัวเลยก็ยังไม่รู้ช่วงนั้นก็พอ มันมืดแล้วทีนี้เหตุการณ์ก็เกิดขึ้น <laughs> อาจารย์บิ๊กก็เอาไงที่รักเดี๋ยววันนี้งานต้องส่งนะแล้วเราไม่มีไฟฉันน้องปันลูกบอกว่าข้างบนน่ะ แอร์ก็ไม่ติดแล้วเราจะนอนยังไงเอายังไงที่รักได้ยินเสียงไม่เป็นไรเดี๋ยวเชื่อใจน้องก็น่าเขาทำได้โอเคพ่อก๊อฟทำได้แหละโอเคนะเดี๋ยวเราไปคุยอาจารย์รัฐดีกว่าเอาไงดีพ่อก็ถือกระเป๋า ลองอาจารย์รัฐกับอาจารย์บิ๊กคิดว่าเอ้าจะกลับกันแล้วเหรอแต่ที่จริงเราไม่ได้กลับหรอกแค่บอกว่าอาจารย์ เรา ไม่สามารถแก้ไขมันได้ทีนี้ เขาปรึกษากันได้ยินเสียงปรึกษาเอาไหมเราไปหาให้ฮะก็ได้ยินเสียงอาจารย์รัฐบอกว่าดาวไปช่วยโทรหาพี่คนนั้นนี้ที่เป็นช่างไฟ เอาก็ฝั่งนู้นก็โทร คือ มันไปต่อไม่ได้ search ในอินเทอร์เน็ตว่า ดูที่ช่างแถวเนี้ยแถวสุขุมวิทเนี่ยนะครับมีช่างอะไรบ้างช่างบอกว่าถ้ามาแค่เช็คเฉยๆ 3,500 3,200 อาจารย์ว่าโอ้โห ไม่เอาหรอกไม่เอาผมว่าแค่เสนอนะครับอาจารย์โอเคพอถึงเวลาพระวิญญาณนำอาจารย์นะครับผมไปทำอีกรอบหนึ่งอาจารย์เดินมาอาจารย์รัชนกเดินมาตุบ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 พระวิญญาณบอกพี่นะก๊อฟนั่นแหละทำได้ ก๊อฟนั่นแหละทำได้ ก็ขอบคุณพระเจ้าผมก็เลยว่า ครับพระวิญญาณให้ผมเลยทำได้ผมก็นั่งขันอยู่นะฮะขันเนาะ ขันปลั๊กอยู่นะครับข้างหลังนะมันเป็นสายกาวกับสาย นิวตรอนนะเอาออกแล้วก็ไปเสียบใหม่เอ้าตู้เย็นติด งั้นทุกอย่างมันใช่หมดเลยเราต่อผิดไปก็รีบแก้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 ครับเอาออกมาหมดเลยครับที่ต่อนะครับแล้วก็เสียบใหม่ทีนี้ไปสับเบเกอร์ขึ้นไฟติดครับฮาเลลูยาก็ขอบคุณพระเจ้าทุกอย่างเรียบร้อยพระเจ้าอวยพรครับ
อยากจะมาถวายเกียรติพระเจ้าค่ะ ก็จะเป็น christian มาค่ะเดือนนี้ค่ะ วันที่ 16 พฤษภาที่จะถึงเนี่ยค่ะ ก็จะครบ 4 ปี นะคะแต่ว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราก็รับใช้ใช่ไหมคะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าพระเจ้าเหมือนมันติดอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะเหมือนมันไปได้อีกนะ เราเชื่อว่าพระเจ้าเจิมเราในการที่จะทำพันธกิจหลาย ๆ อย่างของพระเจ้ามันต้องได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็อธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็งานฟื้นฟูที่ผ่านมาก็บอกพระเจ้า ลูกอยากได้รับการปลดปล่อย ขอพระเจ้าเปิดเผยลูกได้ไหมว่าแบบ มันยังมีอะไรติดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลังจากที่กลับมาจากงานฟื้นฟูค่ะ วันจันทร์จะเป็นวันที่อาจารย์คมเอกขึ้นเครื่องบินใช่ไหมคะเราก็จะมีแก็บเวลาตอนเช้าถึงตอนเย็นที่เราจะได้อยู่ในห้องคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พระเจ้าก็ให้เห็นเป็นรูปตัวเองตอนเด็กๆขึ้นมา แล้วถามพระเจ้าพระเจ้ารูปเด็กเกี่ยวอะไร เพราะว่าจริงๆอ่ะจุ๊กเชื่อฟังพระเจ้าในการที่จะทำลายรูปเคารพของตัวเองอยู่แล้ว เพราะว่าในส่วนตัวก็คือเป็นทีมทำลายรูปเคารพเก็บทิ้งหมดทุกอย่างแล้ว พระเจ้าบอกว่าตอนเป็นเด็กอ่ะด้วยความที่ว่าพ่อเป็นคนจีนใช่ไหมคะ แล้วเราก็เหมือนกับเป็นลูกคนโตของเขาอะไรเงี้ยพ่อกับแม่ใส่ความคาดหวัง ในชีวิตเราว่าเราจะต้องเป็นเด็กผู้ชาย แล้วน้องกับจูค่ะห่างกันหัวปีท้ายปี เวลาที่เขาซื้อของให้เราทุกอย่างอะค่ะเขาจะซื้อให้เราเป็นบุคลิกของผู้ชาย แต่จะซื้อให้น้องหวานๆเป็นผู้หญิง แล้วเวลาภาพถ่ายทุกภาพที่เราถ่ายออกมาเราสื่อสารทุกอย่างว่าเราเข้มแข็งแข็งแรงแล้วเป็นผู้ชาย พระเจ้าบอกว่าทิ้งให้หมด แต่เวลานั้นยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าคิดว่าอัลบั้มอยู่ที่บ้านกับอยู่ที่แปดริ้วยังไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พระเจ้าบอกว่าไปเช็คตัวเองก่อนใน Google Drive จะว่ามีข่าว Apple ใช่ไหมคะ อันนั้นคือลบทิ้งหมดแล้ว แล้ว Google Drive เนี่ยคือเหมือนกับว่าแบบเราเมื่อก่อนเราใช้ Apple เราก็เลยไม่คิดว่ามันจะมีอะไร ไปเปิดดูค่ะ มีรูปตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปัจจุบันประมาณ 7-8 ปีทั้งหมด ประมาณ 7,000 รูป มีทุกโมเมนต์ มีทุกสายมูที่เราไปมู มีทุกรูปเคารพ เพราะว่าจูก็เรียนโค้ด affirmation การ self talk อะไรมีทุกอย่างเลยค่ะทุกอย่างมีในนั้นจริงๆมีทุกอารมณ์จริงๆก็คือลบหมดแล้วพอกลับบ้านพระเจ้าบอกว่าคือวันส่งอาจารย์เสร็จอีกวันก็กลับบ้านแต่ว่าเราอ่ะจะต้องไปธุระเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวแล้วเราก็แบบขณะขับรถอยู่พระเจ้าบอกว่าล้างรถรถคันนี้เป็นรถ ถ้าใครเคยได้ยินที่แบบอาจารย์บุ๊กแบ่งปันหรือหลายๆคนแบ่งปันที่บอก CRV ในตำนานอ่ะที่ กินนอนในรถไปแคร์ไปโบสถ์รับใช้ขนของก็คือรถคันนี้ค่ะนานมากแล้วก็คือรถคันนี้เป็นของพ่อเลี้ยง แล้วก็แม่ให้จุใช้อะไรเงี้ยค่ะพระเจ้าบอกว่าให้ทำความสะอาดให้หมด ก็ล้างหมดทุกซอกทุกมุมปกติก็เป็นคนล้างรถเองแล้วค่ะแต่วันนั้นพระเจ้าบอกว่าให้เปิด ไอ้ตรงยางอะไหล่อะค่ะเปิดขึ้นมาปกติมันจะเป็นกระดานปิดใช่ไหมเปิดขึ้นมาแล้วมันจะมีน้ำมันอยู่แกลลอนนึงอะค่ะซึ่งแบบมันเป็นน้ำมันเบรกหรืออะไรไม่แน่ใจเราจูยัดไว้คราวนี้มันหกมันก็เลยเลอะ และในนั้นก็จะมีอุปกรณ์พวกเกี่ยวกับยางแล้วก็สายพ่วงอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีแฟ้มอันนึงซึ่งเราเห็นมาตั้งแต่มากับรถแล้วมันจะเป็นเหมือนคู่มือรถอะค่ะมันเปื้อนก็เลยเอาลงมาแล้วก็เช็ดแล้วก็เปิดเพื่อที่จะทำความสะอาดแล้วจะดูว่าอะไรที่มันเก็บได้ไม่ได้เปิดมาก็คือแบบ ร้องไห้เลยพี่น้องคือแบบขอบคุณพระเจ้ามันเป็นธงที่แบบในงานบุญของทางเดิมอะค่ะเป็นอสรพิษหลายๆขาที่มีพิษ แล้วมันยาวเท่าตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบพระเจ้าถ้าไม่ใช่พระเจ้าเราจะเป็นใครลูกไม่มีความสามารถที่จะรู้ได้เลยว่ามันอยู่ตรงนี้ นะคะ ก็พระเจ้ายิ่งใหญ่แล้วก็เชื่อว่ามันจะมีอยู่วันหนึ่งที่จูไปพันธกิจเก็บทำลายรูปเคารพกับพี่น้องแล้วมีแต่คนที่มีของประทานทั้งนั้นเลยไปมีทุกคนเลยทุกโมเมนต์ทุกคนแล้วจูก็ถามพระเจ้าว่าพระเจ้าแล้วทุกคนมาจัดเต็มขนาดนี้เอาลูกมาทำไมเอาลูกมาทำไมหรอก็คือลูกก็ช่วยได้แค่จับหรือแบบช่วยได้แค่นิดๆหน่อยๆแต่จริงๆแล้วทุกคนไปเต็มรถเลยแล้วก็เป็นแค่คนเดียวแล้วเป็นผู้หญิงด้วยพระเจ้าบอกว่าอยู่เฉยๆเดี๋ยวเราจะเพิ่มเติมให้แต่เจ้าจะต้องไปเคลียร์ชีวิต ซึ่งเราก็ถามพระเจ้ามันคืออะไรมันคืออะไรแล้วเนี่ยค่ะเชื่อว่าพระเจ้าเปิดเผยแล้วก็พระเจ้ากำลัง ล้าง จูที่จะสะอาดแล้วก็เป็นภาชนะที่จะใช้ได้ในการที่จะทำพันธกิจของพระเจ้าค่ะแล้วก็หนุนใจพี่น้องในการที่จะออกแรงอะค่ะในการที่จะไปดูว่ารูปเคารพของตัวเองแล้วจริงๆมันคืออะไรบางครั้งมันก็ซ่อนบางครั้งมันก็เราก็ไม่รู้จริงๆซึ่งจะมีแต่ พระเจ้าพระวิญญาณที่อยู่กับเราเท่านั้นที่เรารู้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าทุกสิ่งค่ะเอเมนค่ะ
อยากขอบคุณพระเจ้าครับ ก็ทุกวันนี้มีลมหายใจกับพระเจ้า แล้วก็มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระองค์ครับ ก็อยากจะ สารภาพบาป EP ที่2ครับ ก็รู้สึกว่ามันร้อนรู้สึกมันร้อนใจ แต่ว่าวันนี้มาเป็นพระพรให้กับพี่น้องทุกท่าน เพื่อจะได้รับการปลดล็อกโซ่ตรวนพันธนาการที่มันอาจจะไม่ปลดล็อกไม่ได้ครับ วันนี้ผมขอมาเป็นพระพรให้กับพี่น้องทุกท่าน แล้วก็วันนี้ผมขอเผยสภาพให้กับทุกท่านได้ทราบเลยว่า ชีวิต christian ของผมเนี่ยผมต้องพูดก่อนผมอยู่ในทีมนมัสการแต่หารู้ไม่ผมนำเนินชีวิตไม่บริสุทธิ์ผมยังโกหกผมยังโกงถวายทรัพย์กับพระเจ้าผมมีโรงเรียนสอนดนตรีวันที่พระเจ้าอวยพรผมแต่ผมกลับรักษาโรงเรียนสอนดนตรีไม่ได้เลยแม้กระทั่งจนจุดหนึ่งที่ตัวข้าพเจ้าเองอ่ะไม่รักษาชีวิตไม่ดำเนินชีวิตบริสุทธิ์ไม่ขอการปกป้องไม่อดอาหารอธิษฐานไม่ทำอะไรเลย เอาแต่มีความสุขในกับที่สิ่งที่พระเจ้าอวยพรแต่หลงลืมใน สิ่งที่พระเจ้าอวยพรผมไม่ให้เกียรติพระเจ้าผมว่าแต่หักหลังพระเจ้าบูลลี่ความรักที่พระเจ้ามีต่อผมหลังจากที่ผมดำเนินชีวิตไม่บริสุทธิ์ผมดำเนินเล่นเกมสุดท้ายข้าพเจ้าตัวข้าพเจ้าเองกลับไปดูหนังโป๊กลับไปทำสิ่งลามกชั่วร้ายสุดท้ายมันตกผล ซึ่งพระเจ้าไม่สามารถที่จะอวยพรได้การเงินก็แย่ลงจนกระทั่งจนข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะจ่ายค่าเช่าสอนโรงเรียนสอนดนตรีได้ในจำนวน10 เดือนติดเป็น 50,000 บาทนี่คือความชั่วของผม ผมไม่ เวลาจะจ่ายเงินแต่ผมก็ไม่ประนีประนอมผมมัวแต่หนีปัญหาผมไม่แก้ปัญหาอะไรเลยผมไม่ทูลขอพระเจ้าผมมัวแต่มองปัญหาว่าผมจะยังไงผมต้องเหมือนกับว่าผมเอาตัวรอดไปวันๆผมไม่ตัดสินใจที่จะคุยจริงๆจนสุดท้ายถึงจุดหนึ่งที่มันแย่ที่สุดในชีวิตของผมก็คือไม่มีเงินสักบาทเลยผมต้องเดิน ไปสอนเด็กนักเรียนโดยที่ผมไม่มีเงินจนกระทั่งครับผมตัดสินใจที่ผมต้องอดอาหารอธิษฐานกับพระเจ้าว่าลูกควรจะทำยังไงลูกต้องยังไงสุดท้ายพระองค์ก็พูดในใจผมเลยว่าไปประนีประนอม จนกระทั่งพูดกับเขาพูดความจริงว่าไม่มีจริงๆแล้วจนสุดท้ายคนที่ผมประนีประนอมเขาก็มีความเมตตา ผมขอบคุณพระเจ้ามากถ้า ผมไม่พูดนี่ผมก็คงน่าจะติดคุกอะครับจริงๆเพราะว่าการดำเนินชีวิตอะความบาปเนี่ยมันนำไปสู่ความเก็บเน่าเปื่อยแล้วก็ไปความตายความตายมันมีหลายแบบตายการเงินตายฝ่ายวิญญาณตายในสิ่งที่เราร้อนรนของพระเจ้ามันก็กลับไม่ร้อนรนนี่แหละครับผมอยากหนุนใจทุกท่านเลยว่าวันที่ผมกลับใจเนี่ยผมตัดสินใจอดอาหารอธิษฐานปล้ำสู้กับพระเจ้าปล้ำสู้แล้วขอพระเจ้าช่วยแล้วตัดสินใจที่จะประนอมหนี้สุดท้ายเขาก็ลดหนี้ให้จากจำนวน 50,000 เนี่ยเหลือ 20,000 ขอบคุณพระเจ้าครับก็ทุกวันนี้ผมยังต้องติดตามที่จะต้องใช้เงินอยู่ทุกวันนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่ผมกลับใจหลังที่ผมกลับใจพระเจ้าก็ผุดสิ่งที่เบื้องหลังก็คือผมมีอีเมล ที่ผมเคยดูสื่อลามกอีเมลเคยทำเรื่องชั่วร้ายอะไรประมาณนี้ผมก็ผุดให้ผมที่จะลบผมตัดสินใจที่จะต้องเชื่อฟังเสร็จปุ๊บมันมีผลจริงๆครับจนกระทั่งผมจะบอกว่าผม ได้แต่งงานกับว่าที่ภรรยาเดซี่ครับ ครับแล้วก็ต่อมา2ก็พระเจ้าก็อวยพรสุขภาพของแม่ข้าพเจ้าครับแม่ข้าพเจ้าคือมีน้ำบวมตรงขาครับไม่รู้สาเหตุอะไรแต่เป็นส่วนหนึ่งที่ผมทำบาปจนแม่ข้าพเจ้าได้รับการรักษาก็ขาเริ่มหายบวมแล้วครับแล้วจนกระทั่งมันมีถึงจุดที่3ครับพระเจ้าให้ผมที่จะกล้าพูดความจริงพระเจ้า สามารถที่ให้ผมกล้าที่จะยอมรับความจริงแล้วก็ไม่เลิกโกหกในบางเรื่องแล้วก็เอาความจริงมาพูดแล้วก็การเงินที่มันเหมือนแย่ลงอะครับก็ดีขึ้นดีขึ้นครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือช่วงรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าครับผมรู้สึกว่าผมร้อนรนกับพระเจ้ามากขึ้นกว่าเดิมมากกว่าเดิมเมื่อปีที่แล้วครับแล้วก็ต่อมาพ่อข้าพเจ้าก็เปิดใจครับเปิดใจต้อนรับพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์และต้อนรับพระเยซูคริสต์มาเป็นจอมเจ้านายชีวิตแล้วก็ต่อมาจนกระทั่งวันงานมั่นนะครับก็คุณพ่อครับประทับใจว่าชีวิต christian เป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ปกติเขาเห็นทางโลกเขาเหมือน แบบใช้ชีวิตใครตัวใครตัวมันอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าเขาประทับใจตรงนี้ว่าทำไม christian take care ทำไมรู้สึกอบอุ่นจังอะไรประมาณนี้จนพ่อผมก็ขอบคุณพระเจ้าผมก็เชื่อว่าในเดือนนี้พ่อผมก็จะกลับมาอยู่กับแม่และกลับมาแต่งงานกับคุณแม่ครับก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านครับ การที่สารภาพบาปอ่ะคือท่านไม่ต้องกลัวหรอกครับเหมือนเราแค่พูดความจริงไม่ต้องหาคำสละสลวยแค่พูดความจริงแค่นั้นเองครับเพราะผมเชื่อว่าทุกคนก็ผ่านจุดนี้เหมือนกันผ่านจุดตรงที่ว่าไม่รู้จะแก้ปัญหาไงแต่ผมแนะนำหนุนใจว่าถามพระวิญญาณก่อนว่าจะแก้ปัญหายังไงเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นคนที่ช่วยเหลือในการที่จะไปยังพระบิดาครับก็ขอหนุนใจขอพระองค์ได้รับพระเกียรติเพียงผู้เดียวครับ